ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ เพื่อที่ สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็ หาผลงานใหม่นาๆได้เบิ่งกันนะครับผม วาลูเตอร์ เอาแล้วครับ นี่แหละใส่งามเด้ง นี่ครับผม สัตว์เกือบลงน้ำนี่ นี่ครับผม ปลา นี่ครับผม มาแล้วครับ อุ้ย มีไส้ครับมีไส้ตัวนี้ครับนะ มีไส้มีไส้ อ่า หรือมีไส้เลยครับ คนนิดหน่อย โอ้โหเอาเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้ว ใส่สวยครับใส่สวยนะ ขอฝากติดตามพร้อมนะครับนานๆเด้อ คล้องเจ้าครับมือนี้ เพียงครับผม นี่ มาสองเลยครับรถ นี่ครับแสงงามครับ ใส่สวยครับนะนะ ครับผม ใส่สวยๆครับ เพี้ยนครับนะฮะ โอ้โหอีกแล้ว ครับ เพี้ยนนะครับ ใส่สวยๆครับ อ่า มาติดติด ตามติดติดครับ หกควิดสูตรสองครับนะ วัว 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 นี่ครับ มีแต่ใส่ครับนะฮะ ใส่สวยครับนะฮะ นี่ บควิดสุดสองครับนะอ่า โอ้โอ้เอาอยู่แล้วโอ้ยสองสอง เป็นไงครับ สอง นะครับ โมเมนต์คนหลายใจครับ โอ้โอ้โอ้ แผ่ไพ่หมดละครับ นี่ครับ บกควิดสุดสองนะครับขนาด โอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเรื่อง บกควิดสุดสองยังลงเบ็ดว่าท่านเดียวอยู่นี้ โมไว้โมไว้ เขาเล่ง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 ยังสิมันก็ เป็นอย่างมันคือ เขาข้าวเดียวมาครับ มันมาเป็นฝูงครับ พอมันเขาเล่งเล่งเล่งเขา ผมเอาคืนมาเบิด มันก็เลยไม่มีปลามากินนะ ไหนเนาะเอาอยู่ เอาดีครับมื่อนี้เอาดีเอาดีพักตบบกวนครับคุณพักตบเดินทางคุณ บ่คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้อาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้เดินทางผิดแล้วพักตบ เอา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 อยู่แล้วเอาอยู่แล้วลงมาท่านยังอยู่ ครับ อืม เอาหลุดพอดี เอาอีกแล้ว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  โอ้โอ้ อุ้ย สอง มา มาควิดสู่สองครับ มันย่อมเลยสองตัวอยู่แล้วนะครับผม คือไม่รถ ครับขอฝากผลงานบกวิดสุดสองนะครับนะฮะ สนใจก็ทักเฟซ inbox เข้าไปได้นะครับผม สำหรับรอบสองนี่ก็สีเป็น นี่ครับผมเหยื่อที่ผมใส่แล้วนะฮะ เป็นบกวิดนะครับที่ผมแบ่งออกจากถังมาครับผม ผมขายให้นานาเลยนะ ใส่จะครึ่งหนึ่งพอครับครึ่งพอ เพราะว่าปลาเฮาเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดกินแห้งนะครับเพราะว่า ปลามันเข้าแล้วเฮาก็แค่ งุ้มเงียให้มันเล่มซื่อๆ เอาไว้ใส่ครับแล้วก็ขนมปังครึ่งถุงเหลือจากมื้อเช้าครับ เราก็ล่ำสดครับเหลือจากมื้อเช้านะครับผม เป็นล่ำของ ลุงนึกนะครับ ล่ำหอมมะลินะครับผม พอดี ก็มาหาซื้อแถวนี้เอาละครับเพราะว่ามา สวยแล้วก็ต้อง มาหาซื้อแถวนี้ครับปลามันสิกินประมาณช่วงนี้ครับพอกินดึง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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ เริ่มหายแล้วนะครับเนาะเป็นงานนะครับ ใส่ ประมาณนี้นะครับปลาของเจ้า นี่ดู เป็นตัวใหญ่ นี่ครับผม ใส่สวยครับบอกวิดสูตรสองนะครับนะฮะ นี่ครับเห็นบ่ เข้าบ่ต้องเอามีโฟมติดกับ เนี่ยกับกินครับมันสิกินเร็วขึ้นนะครับ มันสิกินเร็วขึ้น ใส่ครับใส่ตะเพียนใหญ่ นี่ครับเมียขาว นะครับห้ามเอาถิ่มครับ ผสมใส่เลย อยากนอนกัน นี่ครับ มะขวิดสูตรสอง ครับ มะขวิดสูตรสองครับนะ คันเบ็ดเก็บตกน้ำ อืม ขอกราบสวัสดีนาๆนะครับ วันนี้ผมก็ อันนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะครับนานาเดี๋ยวจังไดผมก็สิ ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์สิเบิดนะครับนานา เดี๋ยวจังไดตอนแลงผมกลับเดี๋ยวผมส่งผลงานครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ